สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดโป่งเก้งนะครับตำบลตลุกดูอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวเราจะพาท่านมาเยี่ยมชม พระอุโบสถหลังใหม่ที่ได้กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ และก็พร้อมทั้งที่จะเล่าเรื่องราวประวัติเก่าๆเมื่อในอดีต ความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นโป่งเก้ง เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งติดตามกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวช่วงนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าเรื่องราวนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ ความเป็นมาเป็นไปของโป่งเก้งนะครับ เดิมทียังไม่มีชื่อคำว่าโป่งเก้งนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้น โดยประมาณในปีพ.ศ. 2515 นะครับ เท่าที่เราจำได้และเท่าที่เราได้เคยไปสัมผัสกับบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนริเริ่มและเป็นคนบุกป่าเข้าไปนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าบุคคลนี้ก็คือชื่อนายเทียบนะครับ แล้วก็นางสนสองสามีภรรยา แล้วก็พร้อมทั้งนายลอย เป็นคนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนนายเทียบเนี่ยกับนางสนเนี่ยเป็นคนจังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งเพื่อนๆและญาติมิตรก็มากันหลายคนพอสมควรนะครับ ในยุคนั้นก็โดยประมาณเกือบ10 คน เขาก็นำพาครอบครัวนะครับ บุกป่าเข้าไป ที่สุดแล้วก็เดินทางเข้าไปจนป่าลึกนะครับ ก็ไปอยู่ในบริเวณในย่านของเนินโป่งเก้งที่เรียกกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ
เขาไปจับจองที่ดินกัน
ไปจับจองที่ดินนะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ ไม่มีหลักเขตไม่มีอะไรนะครับ สุดเสียงปืน จองกันได้แค่ไหนเอากันแค่นั้นนะครับ ในยุคนั้น แล้วก็ในยุคนั้นก่อนที่จะมามีชื่อโป่งเก้งเนี่ย ในย่านนั้นมันมีโป่งน้ำอยู่ขนาดใหญ่นะครับ โป่งน้ำขนาดใหญ่โดยประมาณที่ก็ประมาณ 3-4 ไร่นะครับ ในช่วงหน้าร้อน สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นช้างม้าวัวควายเก้งกวางต่างๆทั้งหมดก็จะมากินน้ำกันในโป่งตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นจะอุดมสมบูรณ์มาก
เพราะตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำเลยนะครับ เป็นที่ต่ำเป็นแหล่งน้ำ พวกสิงสาราสัตว์ก็จะไปอาศัยกินน้ำกันอยู่ที่นั่น แต่ที่เยอะที่สุดนะครับ คือเก้งเก้งนี่เยอะที่สุดเลยนะครับ
เก้งกวาง
จนวันหนึ่งนายเทียบเนี่ย ก็เลยสงสัยว่าหมู่บ้านนี้มันไม่มีชื่อหมู่บ้าน และหมู่บ้านนี้ก็ยังมีผู้คนน้อยมาก จนที่สุดแล้ว นายเทียบก็เลยตัดสินใจเรียกตรงนั้นว่าโป่งเก้ง จนในที่สุดโดยปีพ.ศ. 2518 นะครับก็เลยกลายเป็นมีชื่อว่าโป่งเก้งตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมานะครับ
ทุกวันนี้โป่งเก้งโป่งตรงนั้นยังอยู่เลย
ครับตรงนี้เป็นเครื่องที่สันนิษฐานได้เลยนะครับเป็นของจริงนะครับโป่งเก้งทุกวันนี้ยังอยู่ยังมีโป่งน้ำอยู่นะครับแต่ว่าเหลือน้อยแล้วเพราะว่าพี่น้อง ประชาชนที่เข้าไปบุกเบิกทำมาหากินเนี่ยนะครับก็ทำไร่ไถนา โป่งตรงนั้นก็เลยเหลือเล็กน้อยลงไปเพราะว่าทำไร่กันเยอะ
พืชธัญญาหารยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลย
ครับสมัยนั้นเป็นป่าดิบนะครับเป็นดงดิบน่ากลัวมากเลย จนในที่สุดแล้วปีพ.ศ. 2519 นะครับ โดยประมาณนั้น ก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มีญาติมิตรเดินทางไปนะครับเข้าไปในป่าในดงนั้น ก็ไปเจอกับ นายเทียบที่ว่านี่แหละนะครับ แล้วก็มีการแบ่งปันที่ดินกันทำไร่ไถนาแล้วก็บุกเบิกกันต่อไปนะครับ ตัดไร่ตัดไม้ต่างๆทั้งหมดจนเตียนนะครับแล้วก็ทำไร่ทำนากันสืบเรื่อยๆมาจนในวาระโดยประมาณปีพ.ศ. 2522 นะครับ ผมอาจารย์นัทก็ได้เดินทางเข้าไปที่นั่นเช่นเดียวกันเป็นหลักแหล่งเลยนะครับ ก็ไปจับจองที่ดินทำไร่ไถนานะครับทำมาหากินกันอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวในยุคนั้นนะครับ แล้วต่อจากนั้นมาถนนรพช.ก็เข้านะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าเข้าในยุคโดยประมาณปีพ.ศ. 22 หรือ 23 นะครับ
เดิมทีอาจารย์นัทเป็นคนแปดริ้วแล้วไปซื้อที่แถวอุทัยธานี
ครับ เราก็เป็นคนอยู่ที่แปดริ้วหรือว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็
ส่วนอาจารย์หญิงก็เป็นคนจังหวัดพิจิตรแล้วก็ไปโตที่อุทัยธานี
คือเดี๋ยวเราจะมาเล่าความเป็นมาสัก 3-4 หมู่บ้านนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับตรงนี้เราก็สรุปกันก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ชื่อของโป่งเก้งก็คือมาจากนายเทียบนะครับ นายเทียบนี้เป็นคนตั้งชื่อโป่งเก้งนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517-18 นะครับ ทีนี้เราจะมาสรุปตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็ได้เดินทางเข้าไปอยู่ที่โป่งเก้งไปทำไร่ทำอะไรต่างๆทั้งหมดระยะเวลาก็ยาวพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้หมู่บ้านโป่งเก้งหมู่บ้านชุมพิจิตรหมู่บ้านน้ำซึมนะครับสามหมู่บ้านนี้มันมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมากล่าวถึงหมู่บ้านชุมพิจิตรคำว่าชุมพิจิตรหมายความว่า ก็มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับมาจากจังหวัดพิจิตรก็เข้ามาตั้งรกรากทำมาหากินมาทำไร่ไถนา เป็นหมู่เป็นหมวดนะครับก็มีมากันหลายหลังคาเรือนนะครับ ที่สุดแล้วก็เลยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านชุมพิจิตรจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หมู่บ้านหนองชุมเห็ดนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็มีแต่ป่ามีแต่รกเช่นเดียวกัน ทีนี้เราจะกล่าวไปถึงว่าต้นชุมเห็ดเนี่ยมีใครรู้จักบ้างไหมครับ มันก็มีหนองน้ำและมีต้นชุมเห็ดนี่เยอะมากเลยนะครับขึ้นเต็มไปหมดเลย ที่สุดแล้ว ก็มีคนในหมู่บ้านเรียกว่าหนองชุมเห็ดนะครับ ก็เลยกลายเป็นหนองชุมเห็ดมาจนกระทั่งทุกวันนี้
มีหนองชุมเห็ดหนองชุมยาง
แล้วก็ทีนี้เราก็จะกล่าวไปถึงหมู่บ้านน้ำซึมนะครับหมู่บ้านน้ำซึมนี้น้ำจะซึมทั้งปีทั้งชาตินะครับไม่มีวันแห้งเหือดเลย ที่สุดแล้วคนในหมู่บ้านก็ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านน้ำซึมนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับถ้าเราจะเล่าถึงหมู่บ้านจริงๆแล้ว ในเขตนี้หมู่บ้านเยอะมากเลยนะครับ ก็ยังมีหมู่บ้านหนองบอนนะครับหมู่บ้านหนองบอนนี้ก็คือมีบอนเยอะก็เลยใช้ชื่อบอนนี้มาเป็นชื่อหมู่บ้านจนกระทั่งทุกวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะกล่าวมาถึงวัดโป่งเก้งนะครับ ที่จะมีการก่อสร้างในยุคนั้นก็โดยปีพ.ศ. 2517-18 นี่แหละนะครับ ครั้งแรกก็สร้างเป็น ศาลาหลังเล็กๆนะครับหลังคามุงด้วยยาคาข้างฝามุงด้วยยาคาแล้วก็มีพี่น้อง ชาวบ้านชาวเรือนนะครับเวลาวันพระก็จะมาทำบุญกัน10 คน 20 คนถึง 30 คนนะครับเพราะว่าในยุคนั้น ยังมีหมู่บ้านน้อยแล้วก็มีผู้คนน้อยมากนะครับ และในยุคนั้นก็จะหาพระมาจำพรรษาก็แสนจะยากเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันกันดาร พระสงฆ์ท่านอยู่ หมู่บ้านภายนอกท่านก็ไม่อยากจะเข้าไปนอกจากว่าครับ
พระก็มีอยู่แค่องค์สององค์
เราก็จะนิมนต์ไปประจำพรรษาอยู่ก็องค์หนึ่งไม่เกิน2 องค์นะครับ แล้วต่อมาโดยประมาณในปีพ.ศ. 2522 นะครับ แล้วก็มีผมอาจารย์นัทแล้วก็บรรดาพี่น้องแล้วก็บรรดาญาติมิตรแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงก็มาริเริ่มการก่อสร้างวัดโป่งเก้งขึ้นมานะครับ ความเป็นมาของวัดโป่งเก้งที่เป็นรูปธรรมได้ทุกวันนี้ก็คือ นายชะลอและนางมะลินะครับที่เป็นแกนนำในการก่อสร้างวัดนะครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ผมอาจารย์นัทแล้วก็ บรรดาอาจารย์หญิงแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ ที่ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงศรัทธากันหากฐินหาผ้าป่านำไปทอด เพื่อเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างวัดขึ้นมานะครับจนกระทั่งถึงจวบจนทุกวันนี้นะครับ แล้วณปัจจุบันเวลานี้ก็คือพระอุโบสถหลังใหม่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธามีโอกาสก็เดินทางไปร่วมบุญกับทางวัดโป่งเก้งได้ทุกวันนะครับ เป็นการสร้างเป็นการเสริมนะครับเพื่อเป็นการบูรณะวัดปฏิสังขรณ์วัดบำรุงดูแลวัดบำรุงดูแลพระศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ เรื่องราวทั้งหมดคร่าวๆที่ได้เล่ามานี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้เราหวังว่าท่านคงจะชื่นชอบกันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่เป็นสายบุญนะครับ ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่นะครับเพื่อเป็นการตีแผ่ออกไปให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นสายบุญ ท่านมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญนะครับเดินทางไปที่วัดโป่งเก้ง หมู่ 15 ตำบลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์เจ้าอาวาสไว้ให้
มันมีคำพังเพยของจังหวัดอุทัยธานีเขาบอกไว้ว่าอะไรไหมครับ โบราณก็จะเล่าสู่กันเสมอว่า ไปอุทัยแล้วไม่ต้องอุทธรณ์มืดแล้วต้องนอนที่อุทัยนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นรถโดยสารหายากมากเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องนอนแล้ว
ครับตอนนี้สบาย
ถนนไปทั่ว
ตอนนี้สะดวกหมดแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ท่านที่ได้ติดตามชมกันมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นนะครับ เราก็ขอขอบคุณก็ขอให้ท่านจงมีความสุขมีความเจริญนะครับ จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมปรารถนาตามความปรารถนาของท่านนะครับ ช่วงนี้เราก็ให้ท่านชมกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบหมดเวลานะครับ